พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดเรื่องราวของใบขับขี่บิ๊กไบค์ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ถ้ามีการประกาศบังคับใช้เมื่อไหร่นะครับหลายคนที่ขับขี่บิ๊กไบค์ในขณะนี้ต้องทำใบขับขี่ใหม่ทุกคนนะครับคำถามเกิดขึ้นมากมายครับว่ามอเตอร์ไซค์ที่มีตัวเลขชื่อรุ่น สี่ร้อย ซีซี นั้นต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ด้วยหรือไม่คำตอบก็คือว่านะครับต้องมี ซีซี หรือมีปริมาตรที่มากกว่า สี่ร้อย ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย Ducati Scrambler หกสิบสอง สี่ร้อย ซีซี จะสูบเดียวหรือ สอง สูบ แต่มีตัวเลขปริมาตรรวมนะครับไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี ไม่ต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ครับ หรือแม้แต่นะครับมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าบิ๊กไบค์ที่หลายคนเคยชื่นชอบในอดีต เช่น Honda วี เอฟ อาร์ สี่ร้อย อาร์ หรือ เอ็น ซี สามสิบ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ ซี บี สี่ร้อย Super Four หรือ Street สี่ร้อย ส่วน Yamaha ก็มีรุ่น เอฟ แซด อาร์ สี่ร้อย เอ็กซ์ เจ อาร์ สี่ร้อย รวมถึง Virago สี่ร้อย และ Suzuki ก็มีรุ่นนะครับ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ สี่ร้อย Impulse สี่ร้อย หรือแม้แต่ จี เอส เอ็กซ์ สี่ร้อย ทุกรุ่นนะครับ นอกจากนี้แล้ว Kawasaki รุ่นเก่าๆนะครับ อย่างเช่น แซด เอ็กซ์ อาร์ สี่ร้อย อาร์ Zephyr สี่ร้อย แซด อาร์ เอ็กซ์ สี่ร้อย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ไม่เกินไปกว่า สี่ร้อย ซีซี เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำครับใบขับขี่บิ๊กไบค์ใบขับขี่เดิมใช้ได้นะครับ ใครหลายคนที่เป็นห่วงก็ไม่ต้องห่วงแต่ประการใด นอกจากนี้แล้วหลายคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ปัจจุบันนี้นะครับ อย่างเช่น Kawasaki Ninja สามร้อย แซด สามร้อย Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม Honda ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ซี บี สามร้อย เอฟ หรือแม้แต่รุ่นใหม่ ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิล อาร์ ก็ตาม ทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่า สี่ร้อย ซีซี ไม่ต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์อย่างแน่นอนครับ ส่วนใครที่ใช้ Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ทั้ง สาม โมเดลนี้นะครับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี ต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ใหม่นะครับ เพราะว่ามีปริมาตรที่เกินกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นมา ส่วนบิ๊กไบค์ขนาด หกร้อย ซีซี คงไม่ต้องกล่าวถึงนะครับ เพราะว่าชัดเจนมากว่าเป็นบิ๊กไบค์อย่างแน่นอน ใครหลายคนที่สอบถามเข้ามานั้นนะครับ มีคำถามเกิดขึ้นอยู่มากมายทีเดียวว่า เหตุใดนะครับจึงไม่เริ่มต้นที่ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมา เพราะในอดีตที่ผ่านมานั้นคนไทยใช้แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถ้าเกินกว่านี้คนไทยเชื่อว่าเป็นบิ๊กไบค์กันทุกคน จากการที่กรมการขนส่งทางบกได้มีการเชิญ สี่ ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ประกอบไปด้วย Honda Yamaha Suzuki และ Kawasaki รวมถึงผู้นำเข้ารายเล็กต่างๆจากยุโรปเช่น Ducati บี เอ็ม ดับเบิลยู Triumph และอื่นๆอีกหลายค่าย เข้าร่วมประชุมพูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมาว่า ใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นควรเริ่มต้นตั้งแต่กี่ซีซีขึ้นมาจึงจะเหมาะสมกับเมืองไทย ก่อนหน้านั้นก็มีการเสนอครับว่าให้ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมาเป็นบิ๊กไบค์นั่นก็หมายความว่าถ้าจะมีการประกาศบังคับใช้ให้มอเตอร์ไซค์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี เป็นบิ๊กไบค์ต้องใช้ตัวเลขมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมาครับ หรืออาจจะใช้คำว่ามากกว่า สองร้อย ซีซี ขึ้นมาเป็นบิ๊กไบค์แต่ว่าผู้ผลิตทั้งสี่ค่ายของญี่ปุ่นต่างก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าจะสับสนวุ่นวายทีเดียว และทุกค่ายต่างก็อ้างอิงใบขับขี่ของญี่ปุ่นนะครับที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ที่ญี่ปุ่นนั้นใช้คำว่า large motorbike ก็หมายถึงมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ตั้งแต่มากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นมานะครับดังนั้นหลายคนที่ยังเข้าใจผิดเข้าใจถูกก็ต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ครับ มีบางค่ายของยุโรปได้มีการเสนอครับว่า Big Bike จริงๆแล้วคุณต้องมากกว่า ห้าร้อย ซีซี ขึ้นมา ให้ตัดรุ่น ห้าร้อย ซีซี ออกไป โดยมองว่านะครับ Big Bike ที่แท้จริงแล้วควรจะมากกว่า ห้าร้อย แต่หลายค่ายก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าจะทำให้นะครับการแบ่งตัวเลขของใบขับขี่นั้นมีความสับสนและแตกต่างจากประเทศญี่ปุ่น และที่ผ่านมาอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ได้มีการเดินทางไปเยี่ยมชมหรือว่าดูงานที่ญี่ปุ่นนะครับว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเขาทำงานหรือว่ามีระบบการทำงานเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์กันอย่างไรบ้าง สุดท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวอธิบดีอยู่หลายครั้ง จึงทำให้การประกาศบังคับใช้ใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นมีความล่าช้าออกไปอีกอย่างน้อยก็หลายเดือน มีหลายคนสอบถามเข้ามาครับว่า ถ้าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี จะนับเป็นบิ๊กไบค์ด้วยหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่าจำนวนสูบนั้นไม่เกี่ยวกับบิ๊กไบค์นะครับ เน้นเรื่องของ ซีซี เป็นตัวหลัก จะ สอง สูบ หนึ่ง สูบ หรือ สาม สูบ หรือ สี่ สูบก็ตามนะครับ ถ้ามีปริมาตรเกินกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นมา นับเป็นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นทุกคันครับ มีบางท่านสอบถามเข้ามาครับว่า ก่อนหน้านี้หลายปีนะครับคาวาซากิเคยบอกว่า Ninja สองห้าศูนย์ แซด สองห้าศูนย์ รวมถึง Ninja สามร้อย แซด สามร้อย เป็นบิ๊กไบค์โดยมีการอ้างถึงข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคาวาซากินั้นเป็นค่ายแรกของเมืองไทย ที่ได้มีการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ต สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้น ตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วกับรุ่น Ninja สองห้าศูนย์ ยุคนั้นเป็นยุคแรกของการนำเข้าและผลิตในเมืองไทย คาวาซากิเองก็เห็นช่องทางในการสร้างตลาด ดังนั้นการประกาศว่า Ninja สองห้าศูนย์ แซด สองห้าศูนย์ ในยุคนั้นเป็นบิ๊กไบค์เป็นการใช้เทคนิคของการตลาดเข้ามาช่วยในการส่งเสริมการขาย ให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นคือบิ๊กไบค์อย่างแท้จริง แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับผ่านมาหลายปีทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่า ญี่ปุ่นนั้นเขามีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ทั้งสี่ค่ายญี่ปุ่นต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของแนวคิดใบขับขี่บิ๊กไบค์จึงเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีมากมายเหลือเกิน และคาวาซากิเองนะครับก็ได้มีการยอมรับเรื่องของใบขับขี่บิ๊กไบค์ที่มากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นมา สรุปก็คือนะครับใครที่ขับขี่ Ninja สามร้อย แซด สามร้อย วันนี้นะครับอนาคตไม่ต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์เพราะว่านะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ต่ำกว่า สี่ร้อย ซีซี นั่นเองครับ มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาครับว่าคำว่าบิ๊กไบค์ในต่างประเทศนั้นทำไมถึงไม่มีการเรียกใช้กัน คนไทยเรียกกันเพราะว่าอะไรถึงเรียกว่าบิ๊กไบค์นี่คือคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเป็นคำถามที่ทุกคนนั้นมีความเข้าใจไม่ตรงกัน คำตอบก็คือว่าในต่างประเทศนั้นที่เขาไม่เรียกบิ๊กไบค์กันเพราะว่าตั้งแต่ทุกคนเกิดมาก็เห็นมอเตอร์ไซค์หลากหลายซีซีตั้งแต่ ห้าสิบ ซีซีจนถึงพันกว่าซีซีมันคือมอเตอร์ไซค์ทุกคันทุกแบบจึงมีการแบ่งแยกเพียงแค่ว่ากี่ซีซีเท่านั้นไม่ได้มีการเรียกว่ารุ่นนี้เป็นบิ๊กไบค์รุ่นนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กอย่างในญี่ปุ่นนั้นนะครับเขาใช้คำว่า large motorbike ก็หมายถึงมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่แต่คนไทยเรียกกันว่าบิ๊กไบค์ก็เป็นที่รู้กันว่ามันหมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่นั่นเอง อดีตที่ผ่านมานั้นนะครับเราเรียกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ว่ารถใหญ่รถตลาดทั่วไปก็คือรถเล็ก รถใหญ่รถเล็กเป็นคำที่เรียกกันมาอย่างยาวนานหลายสิบปี และในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาผมเองก็ได้ทำนิตยสารเล่มหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าวัฏจักรมอเตอร์ไซค์ เราได้มีการประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าเป็นนิตยสารบิ๊กไบค์เล่มแรกของเมืองไทย ดังนั้นคำว่าบิ๊กไบค์เนี่ยเกิดขึ้นจากนิตยสารวัฏจักรมอเตอร์ไซค์ในอดีตที่ผมทำอยู่ แต่ว่ายุคนั้นนะครับเราได้มีการเรียกมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ สี่ร้อยซีซี ขึ้นมาโดยรวมเอาทั้ง วี เอฟ อาร์ สี่ร้อย อาร์ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ ทุกรุ่นทุกคลาสที่มีตัวเลข สี่ร้อยซีซี นั้นเป็นบิ๊กไบค์ทั้งหมดแต่ความจริงแล้วนะครับเป็นการเรียกที่ผิดพลาดมาตลอดในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่แล้วถ้าพวกเราในวันนี้นะครับไปสอบถามนักบิดรุ่นเก่าๆรุ่นคุณอาคุณน้าคุณพ่อคุณลุงนะครับทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันครับว่าถ้าเป็นรหัส สี่ร้อยซีซี ขึ้นไปนั้นนะครับเป็นบิ๊กไบค์อย่างแน่นอนแต่วันนี้นะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปที่ผ่านมานั้นเราไม่มีข้อมูลต่างๆที่มากมายเหมือนวันนี้และเมื่อผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ทั้งสี่ค่ายญี่ปุ่นนั้นได้มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าให้นับตั้งแต่มากกว่า สี่ร้อยซีซี ขึ้นไปจึงสรุปได้ว่านะครับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์จากนี้ไปนั้นต้องมีตัวเลขที่มากกว่า สี่ร้อยซีซี ถ้าต่ำกว่าเช่น สามร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบแปด ไม่ถือเป็นบิ๊กไบค์อย่างชัดเจนครับ อย่างไรก็ตามนะครับการประกาศบังคับใช้ใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ โอกาสหน้าครับผมจะติดต่อสอบถามไปยังผู้บริหารของทั้งสี่ค่ายมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นรวมถึงการสัมภาษณ์พิเศษกับผู้บริหารทั้งสี่ค่าย และถ้ามีโอกาสนะครับจะสัมภาษณ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าอนาคตจากนี้ไปของคนไทยนั้นจะมีการประกาศบังคับใช้เมื่อไหร่ทุกคนจะมีเวลาในการเตรียมตัวในการทำใบขับขี่กี่ปีหนึ่งปีสองปีจากนี้ไปเพียงพอหรือไม่กับปริมาณมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่มีมากมายหลายหมื่นคันในขณะนี้รวมถึงกฎเกณฑ์ต่างๆในการทำใบขับขี่บิ๊กไบค์จะมีอะไรบ้างโอกาสหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อไปครับ